Forex 3D ที่หลายๆ คนให้ความสนใจ เนื่องจากมีดาราชื่อดังตกเป็นผู้ต้องหา และมีส่วนเกี่ยวข้องอีกจำนวนมาก วันนี้เราจะมาพูดถึงเส้นทางการเงินของ Forex 3D กันค่ะ Forex 3D จริงๆ แล้วไม่ใช่บริษัท แต่คือแพลตฟอร์มการเทรด ถ้าเปรียบเทียบการเล่นไพ่ก็คือบ่อน แต่เป็นบ่อนที่เปิดให้นักเทรดต่างๆ เข้ามาเทรดเงินตราในแพลตฟอร์มนี้ RMS เป็นชื่อบริษัทของ CEO อภิรักษ์ อภิรักษ์ก็ทำตัวเหมือนนักเทรดทั่วไปที่เข้าไปเทรดในบ่อนชื่อ Forex 3D ซึ่งเป็นบ่อนที่สร้างขึ้นมาเอง เมื่อแม่ทีมจะชวนคนมาเล่น Forex 3D ก็จะพูดประมาณว่า เอาเงินไปฝากธนาคารกินดอก 1-2% ทำไม มาใช้เงินทำงานอย่างอื่นดีกว่า เหยื่อก็ตั้งคำถามขึ้นมาอยู่แล้วว่า ช่วงนี้จะลงทุนอะไรดี จากนั้นแม่ทีมจะพูดอวดอ้างประมาณว่า รู้จักกับ CEO อภิรักษ์ เขาเทรดเก่งมากๆเลยนะ ได้เดือนละ 10-15% ตอนนี้บริษัทเนี่ยต้องการเงินมาลงทุนเพิ่ม เขาจะแบ่งกำไร 60% ถึง 40% เช่น เทรดได้เดือนนั้น 10% อภิรักษ์จะเอา 4% ให้นักลงทุน 6% บริษัทนี้เขาประกันทุน เขาจะควักส่วนที่เขาได้กำไรมาชดเชยการขาดทุนของเรา ทำให้ถ้าลงทุนแล้วรับรองไม่ขาดทุนแน่นอน บริษัทมีที่ตั้งชัดเจน อยู่ข้างๆตลาดหลักทรัพย์ ตรงรัชดา แล้ว CEO เนี่ยก็เป็นเพื่อนกับดาราหลายคน เมื่อแม่ทีมโฆษณาอวดอ้างให้เหยื่อฟัง ใครบ้างล่ะจะไม่เชื่อ เหยื่อก็เข้าไปดูเว็บไซต์ ออฟฟิศก็หรูหรา มีแต่คนหน้าตาดีเดินเต็มไปหมด ก็เกิดความสนใจอยากลงทุน แม่ทีมก็จะบอกว่ามีสัญญาเป็นหลักฐานเอกสารกับบริษัท RMS แล้วมีคำว่าประกันทุนอยู่ในสัญญาด้วย เมื่อเหยื่อติดกับดัก แม่ทีมก็จะให้โอนเงินไปที่บัญชีบริษัทมีดีเพย์จำกัด แล้วแจ้ง support หน้าเว็บ หรือแนบสลิปโอนเงินได้เลย ทาง support จะเพิ่มตัวเลขใน account ให้ เมื่อพูดถึงเส้นทางการเงิน เหยื่อจะทำสัญญากับบริษัท RMS แต่เหยื่อจะต้องโอนเงินเข้าที่บริษัทมีดีเพย์จำกัด และที่น่าสนใจกว่าคือ เวลาได้ปันผลหรือกำไร จะได้คืนจากการโอนเงินผ่านบัญชีบุคคลธรรมดา ซึ่งถึงตรงนี้แค่เงินที่ได้รับตรงจากนักลงทุนกว่า 50,000 คน ก็ไม่มีใครสนใจความผิดปกติเหล่านี้ แต่มันมีเหตุผลหลายอย่างที่อภิรักษ์ทำตรงนี้ขึ้นมา 1. ถ้าเกิดเหตุฟ้องร้อง ตำรวจทั่วไปก็จะไปสืบสวนบริษัทมีดีเพย์ก่อน ซึ่งเป็นตึกแถวห้องร้างไม่มีคนอยู่ 2. ถ้าจะมีการอายัดเงินในบริษัทมีดีเพย์ก็ไม่มีอะไรให้อายัด เพราะทางอภิรักษ์ให้คนไปทยอยถอนเงินออกจากบริษัทนี้มาตลอด 3. คือถ้าจะฟ้องบริษัท RMS ก็ไม่มีเส้นทางการเงินเชื่อมถึง RMS เลย 4. ตำรวจทั่วไป เจอคดีนี้จึงไปไม่เป็น เมื่อถอนเงินแล้ว เงินไปไหนล่ะ 1. พวกนี้หลบเส้นทางทางการเงินโดยตลอด ให้คนไปถอนเงินสดสลิปละ 1.9 ล้านบาท วันหนึ่งอาจจะทำสัก10สลิป ก็ได้เงิน 19 ล้านแล้ว 2. พอได้เงินสด 19 ล้าน ก็เอาไปเข้าบัญชีบุคคลธรรมดาบางส่วน เช่น กระจายไปยังบัญชีบุคคลธรรมดาสัก 4-5 คน เพื่อให้บุคคลธรรมดาเหล่านี้โอนเงินจากมือถือไปเป็นปันผลของผู้ลงทุน 3. ตอน DSI ตรวจเส้นทางทางการเงินที่บริษัทมีดีเพย์ก็ถึงกับตกตะลึง เพราะมีเงินเข้ากว่า 20,000 ล้านบาท 4. รายการการถอนเงินออกเป็นการเบิกเงินสดเกือบหมด ทำให้การต่อเส้นทางทางการเงินไม่ง่าย 5. หลายคนอาจสงสัยว่าถอนเงินออกวันละ 30-40 ล้าน ธนาคารไม่สงสัยหรอ คำตอบคือ อภิรักษ์จ้างผู้จัดการกสิกรของสาขาพระราม 9 ให้เป็นลูกน้องตัวเอง ทำให้มีคนอำนวยความสะดวกในการถอนเงิน 6. เงินสดที่ถูกถอนออกมา บางส่วนจะถูกนำไปฝากที่ธนาคารทหารไทย บางส่วนเก็บไว้ที่คอนโดตัวเอง ที่อภิรักษ์ทำอย่างนี้ได้ เพราะมีผู้จัดการธนาคารคอยจัดการให้ภายใน อย่างไรก็ตาม บริษัทกสิกรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แผนในการเอาเงินออกนอกประเทศทำยังไง ประโยคที่ว่า พวกนี้เอาเงินใส่กระเป๋าขนขึ้น private jet บินไปสิงคโปร์กันเลย วิธีนี้เสี่ยงอยู่หลายอย่าง เนื่องจากตอน private jet ลงจอดที่สนามบิน ก็จะมีการให้พวกอภิรักษ์เดินผ่านตม.แล้วการที่มีกระเป๋าเงิน 400-500 ล้านบาท อาจซวยโดนตม.สุ่มตรวจสักหนึ่งใบ ก็จบเกมเลยก็ได้ ร้านแลกเปลี่ยนเงินทำงานกันอย่างไร 1. จะมีคนไทยในสิงคโปร์ที่อยากส่งเงินกลับบ้าน แล้วไม่อยากโอนผ่านธนาคาร ไม่อยากเสียภาษี พวกนี้จะเดินไปที่ร้านแลกเงิน 2. สมมุติว่าร้านแลกเงินได้รับเงินมา 100,000 SGD หรือประมาณ 2.5 ล้านบาท ร้านแลกเงินก็จะถามลูกค้าที่เอาเงินมาฝากว่า จะให้โอนเงินไปบัญชีไหนในเมืองไทย สมมุติจะโอนเข้าบัญชีนายบีธนาคารสีเขียว 3. ร้านแลกเงินฝั่งสิงคโปร์ก็จะติดต่อให้ร้านแลกเงินฝั่งไทย โอนเงินผ่านมือถือเข้าไปยังนายบีเลย 4. คราวนี้ธุรกรรมส่วนใหญ่จะเกิดขึ้น ก็มีคนที่สิงคโปร์จะส่งเงินกลับมาเมืองไทย เพราะไม่ค่อยมีเคสคนสิงคโปร์แอบเข้ามาทำงานเมืองไทย แล้วส่งเงินกลับไปสิงคโปร์ 5. Forex 3D ก็ได้โอกาสตรงนี้ คือ อภิรักษ์ต้องการเอาเงินสดที่เบิกออกมาจากธนาคารไปยังต่างประเทศ โดยการเอาเงินสดไปวางที่ร้านแลกเงิน ถ้าในตัวอย่างคือ 2.5 ล้านบาท ก็ให้คนของอภิรักษ์ไปรับเงินสดสิงคโปร์ไปฝากธนาคารที่นู่นแทน 6 ด้วยวิธีนี้ อภิรักษ์ไม่ต้องเสี่ยงโดนตม.สิงคโปร์จับ ไม่ต้องเสี่ยงหิ้วเงินสด 400-500 ล้านบาททีเดียว 7 แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการบินไปสิงคโปร์บ่อยๆ เพื่อทยอยเอาเงินสดจากร้านแลกเงินในสิงคโปร์ไปฝากธนาคารที่นู่น กระบวนการนี้ค่อนข้างซับซ้อน แต่ปลอดภัยกว่าขนเงินขึ้นเครื่องบิน ซึ่งทางอภิรักษ์มีคนที่ไว้ใจได้2คนที่คอยดูแลเรื่องการเงิน คือ นายดารินยังที่กำลังโดนหมายจับอยู่ตอนนี้ และนายเปรมสิงห์ชวาลาที่มีประวัติพัวพันกับการฉ้อโกงเงินตราต่างประเทศและการขายฝากที่ดิน สำหรับคนที่กังวลว่ามิจฉาชีพจะนำเอาช่องโหว่ตรงนี้ไปใช้ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ทางสรรพากรมีกฎหมายที่ว่าเงินเข้าออกเกิน 2 ล้าน ต้องส่งธุรกรรมให้สรรพากรค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ